สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ของชาวราศีมังกรพฤษภกัน ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 ธันวาคม ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนเนาะ 16 ถึง 23 ธันวาคม ดูในส่วนของการงานก่อนละกัน ชาวมังกรเป็นยังไงบ้างเอ่ย การงานช่วงนี้รู้สึกว่าโอ้มันก็มี คือเหมือนว่าคุณมองว่างานที่ได้รับเนี่ยไม่ค่อยได้รับผลตอบแทนเท่าที่ต้องที่คุณพอใจ หรือว่าผลงานที่คุณทำไปเนี่ย มันไม่ค่อยได้ตามที่คุณต้องตามคุณคาดคิดเลย มันก็ทำให้คุณรู้สึกมีความท้อ มีความเหนื่อยในงานที่ทำนะครับ มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันหรือว่าฉันควรจะพองานนี้แล้วดีไหม เพราะว่าคุณมีการไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างคิดว่า ทำยังไงดี แล้วช่วงนี้จะมีการคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นด้วยว่า เฮ้ย ผมอาจจะไม่ได้ทำงานตรงนี้ต่อนะ ผมอาจจะไปดูงานอื่น เพื่อที่มันเหมาะกับผมมากกว่า จะมีการคุยขึ้น แต่ว่าทางผู้ใหญ่ ก็ยังไม่ค่อยอนุมัติหรืออนุญาตเท่าไหร่นะครับ แล้วการเงินล่ะ 16 ถึง 23 ธันวาคมเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินในช่วงนี้เนี่ย คุณค่อนข้างวางแผนการใช้เงินค่อนข้าง เยอะมากๆเลย แล้วคุณจะค่อนข้างดูรายรับรายจ่ายว่าอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะครับ ซึ่งการวางแผนการเงินช่วงนี้ค่อนข้างออกมาดีนะครับ แล้วคุณก็รู้สึกว่า จะพยายามใช้เงินอย่างรู้คุณค่ามากขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณไม่อยากมีปัญหาเรื่องการเงินอีก จะไม่ใช้เงินเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนอาจจะฟุ้งเฟ้อนิดนึง อวดนิดนึง <laughs> แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อย จะใช้เงินเฉพาะที่จำเป็น จะรู้สึกไม่เอาละ เสียดายเงินที่ไม่ใช้กับพวกนั้นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าระหว่างอนาคต 24 ถึง 31 ธันวาคมเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูน้อย 24 ถึง 31 ธันวาคม การงานและการเงินของชาวมังกร เป็นยังไงบ้างเอ่ย ในส่วนการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้รู้สึกกลับมาค่อนข้างดีได้ในระดับหนึ่ง แต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าที่คุณต้องการ แต่ไม่เริ่มกลับมาดีขึ้นได้เนาะ จากที่คุณไปเรียกร้องหรือทำอะไรบางอย่างมา การงานได้เริ่มรับการตอบรับที่ดีขึ้น แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะ ถ้าคุณไปเรียกร้องอะไรมากเกิน หรือไปตื้อลูกค้ามากเกินนะเขาจะมองคุณในแง่ที่ไม่ค่อยดี จะมีอคติจากคนที่คุณไปตื้อไปวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเจ้านาย เขาจะมีมองรู้สึกคุณมองคนด้านลบเกิดขึ้น ฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็มีส่วนดีด้วยเหมือนกันพอการที่คุณไปเรียกร้อง หรือไปตื้อเจ้านายหรือไปนู่นนี่กันเจ้านายหรือไปตามลูกค้าเนี่ย คุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีกลับมาหมายถึงว่าอาจจะเจ้านายจะให้เดี๋ยวรับปากเดี๋ยวฉันให้งานนะ ฉันให้โปรเจกต์ตัวนี้แกหรือลูกค้าโอเคเดี๋ยวผมออเดอร์ไปถึงคุณนะครับมันเป็นลักษณะนั้น แต่เพียงแต่ว่าเขายังไม่ให้ในตอนนี้เนาะมันจะเป็นในเรื่องของอนาคตนะครับ แล้วการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะการเงินในช่วง 24-31 ธันวาคม การเงินคุณก็รู้สึกใช้เงินจะประหยัดมากขึ้นไม่ทำตัวเป็นป๋าเหมือนเมื่อก่อนเนาะจะใช้เงินค่อนข้างรู้คุณค่ามากขึ้น แล้วก็อะไรที่จำเป็นไม่จำเป็นคุณจะค่อนข้างประหยัดมากขึ้น จนคนรอบข้างจะมองว่าเอ๊ะคุณงกขึ้นหรอเงินหมดแล้วหรออะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะแต่คุณก็ไม่แคร์หรอกก็เงินฉันนี่จะใช้ยังไงก็เรื่องของฉันใครจะว่าอะไรก็เรื่องของเธอ แต่ก่อนจะมีน้ำใจก็คือน้ำใจ แต่ตอนนี้ฉันต้องใช้เงินรู้คุณค่านะ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ขอจบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมังกรมีแค่นี้เนาะชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีพฤษภนะครับ มาดูกันเนาะ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับ ของชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น 2 ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 ธันวาคม ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนเนาะ 16 ถึง 23 ธันวาคม การงานและการเงินเป็นยังไงบ้าง ดูในส่วนของการงานก่อนแล้วกันเนาะพฤษภ การงานรู้สึกว่าช่วงนี้คาดหวังแล้วรอคอย นะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ๆ การตอบรับจากลูกค้าหรือไปสมัครงานไว้ก็จะรอคอยในช่วงนี้เกิดขึ้น แต่ว่าช่วงนี้ ต้องยินดีด้วย ถ้าเกิดพฤษภท่านใดรอคอยลูกค้าออเดอร์มารอคอยคำตอบจากเจ้านาย หรือรอคอยงานสมัครที่ใหม่ๆ ก็จะได้รับข่าวคราวที่ค่อนข้างไปในทิศทางที่ค่อนข้างบวกกลับมานะครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้สึก อ่ะเริ่มใหม่ถ้าได้งานใหม่ก็ลุย ตั้งใจลุยงานใหม่ถ้าเกิด ได้โปรเจกต์ใหม่ๆมาอ่ะลุยได้ออเดอร์ลูกค้ามาก็ทำเต็มที่มันจะเป็นลักษณะเกิดขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่า ระวังนิดนึงเนาะมันจะมีคนไม่พึงประสงค์ไม่ชื่นชอบคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้ฉะนั้นระวังเรื่องปากหอยปากปูหรือคนขมันไส้คุณเกิดขึ้นด้วยแต่คุณก็ไม่แคร์หรอกเนาะไม่ฝึกเขาจะไม่สนใจช่วงนี้คุณจะเฉยๆใครจะว่าก็เฉยๆนะฉันไม่สนใจฉันขอลุยเรื่องงานดีกว่า ในส่วนของการเงินล่ะ24ถึง3 16ถึง23ธันวาคมเป็นยังไงบ้าง การเงินมีเข้ามาอยู่เนาะแต่เพียงแต่ว่า คุณช่วงนี้อยากเก็บเงินอยากใช้เงินแล้วอยากเก็บเงินเอาไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเพื่อความสุขตัวเองมากกว่านะครับในช่วงนี้เนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคน แบบว่าให้ช่องทางการเงินหรือนำ เขาเรียกอะไรล่ะโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ระวังช่วงนี้นิดนึงเนาะช่วงนี้อาจจะมีคนมาพยายามหวังหาประโยชน์ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับคุณเกิดขึ้นด้วยเนาะแต่คุณจะรู้ทันไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนคุณจะไม่หลงกลหรือให้ความช่วยเหลือไปนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูระหว่าง 24-31 ธันวาคมว่าการงานและการเงินเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกันเนาะ ในส่วนของการงานการเงินระหว่างวันที่ 24-31 ธันวาคมเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อนละกัน ชาวพฤษภ การงานก็อยู่ในทิศทางที่คุณสามารถจัดการเคลียร์ปัญหาได้ค่อนข้างดีแล้วนะปัญหาเก่าๆปัญหาใหม่ๆมาคุณจัดการได้ค่อนข้างดีเลยเคลียร์ได้หมดนะครับแล้วช่วงนี้นะจะมีคนมาจับตามองคุณเกิดขึ้นในการทำงานของคุณนะครับจะมีการคนมาดูมาส่อง มามองแอบเลแล้วก็จะมีการหมั่นไส้เกิดขึ้นเอาคุณเป็นนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะครับแต่คุณก็รู้สึกไม่เป็นไรหรอกใครจะว่าไงฉันก็ไม่สนใจฉันขอโฟกัสเรื่องงานดีกว่านะครับการงานยังถือว่าไปได้เรื่อยๆอยู่เนาะ ในส่วนของการเงินล่ะ24-31 ธันวาคมเป็นยังไงบ้างเอ่ย การเงินก็จะมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละจะเป็นช่วงที่ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่าใช้เงินอย่างมีสติและเป็นช่วงที่ฉันจะเก็บเงินกอบโกยเงินเอาไว้นะครับคุณจะคิดอย่างนั้นนะคุณจะไม่กลัวงานหนักนะ คุณจะค่อนข้าง ไม่กลัวงานหนักเพื่อให้ได้เงินมาต้องบอกอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแหละมันจะมีโชคลาภและมีโอกาสดีๆเข้ามาส่วนชาวพฤษภท่านใดที่ติดขัดเรื่องการเงินมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ยกภูเขาออกจากอกเนาะจะมีประมาณ 20% อ่ะชาวพฤษภ 20% ที่มีปัญหาการเงินหนักๆมากๆเลยในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้เป็นช่วงยกภูเขาออกจากอกเลยนะยินดีด้วยนะครับ แต่ 80% ที่เหลือก็จะเป็นตามดวงปกติไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบการดูดวงการงานและการเงินของชาวราศีพฤษภแค่นี้เนาะชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีกันย์นะครับ มาดูกันเนาะการงานและการเงินของชาวราศี พฤษภในช่วง 24-31 ธันวาคม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ โทษทีช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอย่างยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยจะเป็นคำทำนายระหว่างวันที่16 ถึง 23 ธันวาคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่24 ถึง 31 ธันวาคมนะครับ มาดูในช่วงแรกก่อนเนาะ16 ถึง 23 การงานเป็นยังไงบ้างจ้าชาวราศีกัน การงานรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีคนต้องการตัวคุณเกิดขึ้นลูกค้าพยายามมาตามงานจากคุณเกิดขึ้นช่วงนี้ซึ่งคุณก็รู้สึก เหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะเพราะว่าจะเจอลูกค้าเรื่องเยอะเจอเจ้านายเรื่องเยอะ เจอ คนรอบๆข้างเรื่องเยอะแต่ว่าคุณยังถือว่าทำไปได้อยู่แล้วคุณจะรู้สึกเบื่อ ทำได้จริงแต่มันมีความเบื่อว่าเฮ้ยทำไมต้องโยนปัญหามาที่ฉันวะปัญหานู่นปัญหานี้ทำไมเจอแต่คนเอาแต่ใจวะมันจะมีลักษณะนี้เกิดขึ้นมานะครับมันจะทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เบื่อ มากๆเลยในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยหมดแรงกับงานที่ทำค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในส่วนของการเงินล่ะ16ถึง23เป็นยังไงบ้าง การเงินคุณก็ยังมีเงินอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าคุณจะรู้สึกใช้เงินค่อนข้างประหยัดมากขึ้นนะจะรู้คุณค่าการเงินมากขึ้นเพื่อคุณมองว่าเพื่อจะเป็นเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ประโยชน์ในระยะไกลหรือเอาไปใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆนะครับคุณจะรู้สึกว่าอ่ะ จัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินอันไหนที่จำเป็นต้องใช้ฉันใช้ไปเลยอันไหนที่เก็บฉันจะเก็บไว้แล้วก็จะไม่ใช้ฟุรุ่ยสุร่ายเพราะคุณรู้สึกว่าอยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองแล้วก็ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าระหว่างวันที่ 24-31 ธันวาคมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ24-31 ธันวาคม การงานและการเงินเป็นยังไงบ้างเนาะชาวราศีกัน มาดูผลการงานกันเนาะ24-31 การงานเป็นยังไงบ้างจ้าชาวกันก็ยังเหมือนเดิมเนาะ มีงานเข้ามาอยู่แหละแต่เพียงจะเจอคนเรื่องเยอะคนเรื่องมากคนเจ้าวิธีรีตองจะเข้ามาค่อนข้างนี้ค่อนข้างเยอะคุณก็มีความเบื่อแต่ปั้นหน้าข้างนอกก็ทำ ได้ครับไม่มีปัญหาเนาะเจ้านายสั่งก็ได้ลูกค้าเยอะยังไงก็ได้อยู่แต่เพียงคุณมีความเบื่อในใจแต่คุณก็เหมือนปลงในระดับหนึ่งแล้วเพื่องานที่มันเดินต่อไปฉันก็ต้องทนตรงนี้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกเนาะเพราะว่าจะเจอไม่ว่าจะเจอแรงกดดันอะไรเข้ามาเนี่ยคุณก็ยัง จัดการแล้วทำไปได้ดีอยู่นะครับแต่คุณจะมีความเบื่อในใจลึกๆเท่านั้นแหละ ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินคุณก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วก็ค่าใช้จ่ายแต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นช่วงที่เราต้องสู้อ่ะในช่วงเนี้ยช่วงที่เราต้องเก็บเงินแล้วก็ต้องสู้เพื่อสร้างตัวเพื่ออนาคตฉะนั้นคุณก็ ถึงจะเหนื่อยถึงจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องการเงินเข้ามาคุณก็ยังรู้สึกยังสู้อยู่นะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ย จะเบื่อถ้าใครมาเบียดเบียนเรื่องการเงินคุณก็จะมีความเบื่อมากช่วงนี้และจะไม่ให้ความช่วยเหลือใครด้วยซ้ำนะครับในช่วงนี้เนาะก็จบการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า